เจาะไม่เจาะ
ตรงนี้ตรงนี้เปิดไว้นะ
ปิดนะปิด
เปิดเปิดไหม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 
เปิดเปิด
เลยแล้วมิดไปวางปิดแล้วมิดไปวาง
อะไรนะ
Five seconds left.
เปิดไหม
เปิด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 
เปิดระเบิดระเบิดระเบิดเลยนะ
Protect your bombs from being defused by the four.
เฮ้ย
เฮ้ยนัดเดียวว่ะ
ว่ะ กูโดดข้ามไม่ได้
เฮ้ยนี่ไงก็มึงก็ใช้ skill ดิ
แล้วไม่ต้อง peek แม่งแม่นหัว
พวกนี้แม่งแม่นจังวะแม่งแม่นแบบแม่นเลย
timing มันดี
แซกแซกกูแม่งแซกแซกกูแม่นกว่า
ทำไมตาย
ไม่ไม่เชิงว่าแม่นนะเว้ยแต่ timing แม่งดี
ตัวอะไรตายวะฮิบนะตาย
โอ้ปุ๊บแม่งลั่นหัวกูปั๊บเลยเหี้ย
มี tower ใหญ่เออตรงเนี้ยตรงมาแล้ว
One op four remaining.
เอ็ดเอ็ดเจ็บ
เอ็ดเจ็บมากยิงยิงโลไปแล้วเฮ้ย
ยิงทะลุได้น่ะซอฟอน่ะ
โทษทีเพื่อนไปไม่ทัน
อืม
ยิงการเลยยิงการเลย
Ten seconds left.
มาหลังมาหลังอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
Op four located the bomb. Protect it.
วิ่งวิ่งมานี่วิ่งมานี่วิ่งมานี่
Four eliminated.
สวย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 
มันนอนอยู่อ่ะทีเค
ที่ปัญหาตาย
ตรงนั้นมีสองตัวสามตัว ตรงไหนมิ
ได้เว้ยเฮ้ยเธอไม่อยู่ meeting ไอไอแซคเธอไม่อยู่ใต้
โอ้
Friendly operator
โซเฟียด้านบนโซเฟียด้านบน
Four last stop standing.
เออตรงเนี้ย
เฮ้ย
สวย
เฮ้ย
แฮนด์ดรอปพอดี
ไม่ตัวสุดท้าย
แผ่นมัน drop อยู่แล้วเว้ย
เออตัวสุดท้ายแล้วเว้ย
Eliminated.
มีใครไปดูชั้นสองไหม
ชั้นสองมีแล้วสเลด
อ้าเอ้า
มีอีกมีอีกที่รักมีอีกสวยโอ้ยโอ้ยส้นตีนนะ
เอาว่ะ
Location.
โอ้ย
แปลว่า
ไม่นะ
เอาว่ะ
Four remaining.
ตัวสุดท้ายไม่รู้อยู่ไหน
เดี๋ยววะ
เอ้า
Been spotted.
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยกูตกใจ
โอเคนะเพื่อนบอกโอเคโอเคไอ้เหี้ยนะไอ้สัสเลยกินกันเอง โซเฟียว่ะปิงปิงปิง
เฮ้ยโซเฟีย
เอาว่ะ
อยู่ไหนไอ้นี่หลบกระสุน
ยิงแป๊กแป๊กแป๊ก
มันยิงต่วนมาด้วยอ่ะ
ไอ้เหี้ยโดดหัวกูตกใจกูรู้ว่าโซเฟียไอ้เหี้ยเต็มหัวเลย
ฟอสอยู่ข้างหน้าประตูฟอสอยู่หน้าประตู
ไม่ตายหาหมดเลยวะ
เอาว่ะ
โอ้ลีเช่นกูยิงไม่โดนเลย
You located
เช่นเหลือห้าสิบ
ห้องเล็กห้องเล็ก
มาแล้วมาแล้วมาแล้วฟอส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 นี่นี่นี่
เอา
เข้าเข้าเข้าบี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 
เข้าบีเข้าบี
เดี๋ยววางเข้าข้างข้างหลัง
เออไปเลย
ชาร์จแล้ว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 
เอาว่ะ
Mission successful.
ฝั่งนู้นสวยเลย
ไอ้
เบบี้ชัดจุดจุดเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
พี่กระทิงกระทิงกระทิง
ทำไมเลือดน้อยมากเออไอ้เหี้ย
ชาร์จให้อยู่ใช่ไหม
One friendly remaining.
ทำไมมันอยู่
ตายคู่เลยเหรอ
เออ
โอ้ยไอ้เหี้ยกูยิงมันไม่ตายว่ะโคตรเหี้ยเลย เออ
เจ็ดสิบห้าไป
สวย
ไอ้ที่แม่ง
แก๊สด้วยนะ
มึงแกล้งไม่พออยู่ดีมันยิงกูโดนนัดสุดท้าย
ยิงมัน
Located the defuser.
เหมือนจะเหมือนเขาจะติดนะเมื่อกี้ ข้างนอกข้างนอกมีมีตัวนึงสวย
รักเยอะมาก สวย
นี่ข้างนอก
You have been spotted by hostiles. Fall back.
เฮ้ยเฮ้ยห้องนี้เข้าห้องนี้เข้าเข้ากูปิ้งไม่ได้กูปิ้งไม่ได้
Operator standing.
ห้องครัวห้องครัว
กูได้ปะกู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 
อยู่อยู่
อยู่ห้องครัวอยู่ห้องครัว
แจ็คช่วย
Friendly destroy the defuser. Mission successful.
ใครหลุดวะเข้าแล้วเข้าแล้วยิงยิงยิง
Op four found the bomb. You must defend it.
ยิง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 ลองหันมาโอ้ยดูหลังกันเก่งเว้ย
ยิงดาวยิงดาว
ยิงเพื่อนที่รักวิ่งไปช่วยเพื่อนมาละทั้งห้องเลยเอออย่างนั้นนะสวย
ตัว
สวย
ห้อยหน้าต่าง
จะให้หน้าต่าง
Four, last operator standing.
เดี๋ยวห้อยหน้าต่างตัวเดียว
ใช่
นี่นี่ไอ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 แซค
หมดแล้ว
ตรงนี้เปิดได้แซคนี่ตรงนี้
อ๋อเออกูยิงไว้นี่หว่าเออใช่ใช่เข้าเลย
สวยมีอีกวอล์กก็อยู่ใน site วอล์กอยู่ site กูดูกล้องใครดีวะว่าฟินก้าไม่ตายยิงหัวไม่ตายเฉยฮาว
ไม่โดน
ข้างบนมีนะโนแมนข้างบนมีโนแมน
ได้อยู่นี่
ไอเฮียบีดไอแซคบีด
ตรงไหนตรงไหนมันอยู่ตรงไหน
เออกูไม่เห็นเอาเสียง
บอกกล้องไอแซค
มันอยู่ไหน
คนอะไรไอ้สัตว์
กูตายเลย
มึงวิ่งขึ้นไปก่อน
โอ้ฟินก้าอยู่ตรงหน้าต่างนะระวัง
ยิงให้กูหน่อย
ไอ้เหี้ยมันจะตะโกนทำเหี้ยอะไร
ตายตาย
โอ้กว่าจะได้
เฮียแม่งวิ่งยัดหน้ากู
ถ้ามันโดดลงนี่บอกด้วย
กูไม่ได้ยินฟินก้าเข้าสายละ
ขอโทษ
เออ
เอาอะไรตาย
ตีกับ
เล่นโดนสกายไลท์เล่นโดน
ยูกูจะวิ่งนะ วิ่งเลย
ยังยังยังไม่โดน
โดนทิ้งด้วยนะ
รอไป
เซ็กแม่งเล่นกล้องสบายใจเลย
Last operator standing.
เหลือเอ็ดปะเอ็ดอยู่ห้องปิโนอะซ้ายซ้าย
Five seconds to go.
ปล่อยให้มันหาปล่อยให้มันหา
เออ
Op four eliminated.
ไอ้เหี้ยตกใจ ว่ามันต้องร้องกรี๊ดอ่ะ อยู่ดีก็โผล่
เฮ้ยมันเห็นอยู่นะไงมันยิงรอ
Located a bomb. Be ready for hostile action.
อ๋อน่าเล่นงี้เลยเหรอเดี๋ยวเหมือนกันนะนี่
เฮ้ยมีโล่อีกแล้วทุกคนมีโล่อีกแล้ว
โหล
ประตูขาวประตูขาวช่วยด้วยประตูขาวช่วยไงวะ
รันไว้รัน
อยู่ไหนตอนนี้อยู่ไหน
เออ
โล่เจ็บมาก
ปิ้ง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 
หลอดหลอดโล่แฟนเหลือสองหลอด
เอาให้เลยมึงคนเดียว
มันไปไหนแล้ววะ
อ่าไปยิงไอ้
ออกไปนู่นแล้ว วิ่งไวจัง
ไอ้แม็กโดนไอ้แม็ก
พี่แป้งพี่โก้
Last operator standing.
พี่ลืมเหรอว่ามีซีโฟ
เกอรี่เหรอ
ไม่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 
สวย
Four eliminated. Mission successful.
บอกเลยว่าตกไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่คิดว่าจะโดนนะเว้ยว่าซีโฟมันระยะ ไม่ใช่
ยิงคุณจ้าด้วย
ไม่ยิงทะลุซอฟบอลมาโดนกู
ใหญ่ไหมวะ
ไม่แน่ใจว่ะลองเดินดู
Seconds and counting.
น้ำร้อน
Bomb located by Op four.
ใจมันร้อนแรงดังไฟ
<laughs>
ตรงนี้มันเล่นยังไงวะนิลิชั่นอ่ะ
Spotted by hostiles.
เออข้ามไปกันหมด
เออ เรียกรถจอนผ่อนโทษ
Op four, last operator standing. You've been spotted.
ยิงให้หมด
เดี๋ยวนี้คนมันเล่นเยอะมันก็เป็นงั้นแหละ มีแก๊สนะแก๊สอยู่เลย อยู่เขา
แก๊สอยู่เฮเว่น เฮเว่นไกล
เอาอ่ะ
มีมี
เฮ้ยโอ้โหนึกว่าจะได้
เฮ้ยเสียงคนห้อย
เอ้ยมีสองคนมีสองคนเกือบตาย จับไปแล้วพี่
One op four remaining.
อยู่บนหัว
มีคนเจจับ
โอ้
เกมเผ็ดปะเนี่ย เกมเผ็ดปะเนี่ย
สองบาทครึ่ง
แก๊ส
Four eliminated.
ให้
Successful.
ไม่ได้ช่ำชองในการยิง